นี่เป็นความเดือดร้อนของพระ พระเนี่ยไปแจ้งตำรวจบอกว่าให้มาจับสีกาหน่อยเถอะ มากันสองคน มายืมหม้อที่วัด แล้วก็ไม่เอามาคืนค่ะ พระท่านแช่งเลยนะ บอกว่าตายไปเป็นเปรต แล้วก็ไม่ต้องมาวัดนี้แล้วนะ เออ คือคุณผู้ชมหม้อไหจานชามของวัดเนี่ยนะ คือมันก็เป็นอุปกรณ์ที่วัดเขาใช้ประกอบอาหารน่ะ ถามว่ามายืมที่วัดได้ไหมได้ บางทีจะมีงานบุญงานอะไรก็ตามอย่างเงี้ยขอยืมหม้อแกงหน่อยได้ไหม จะเอากี่ใบก็ว่าไปเซ็นชื่อลงชื่อแล้วถึงเวลาก็เอามาคืนนี้ทางวัดเขาให้ได้นะคะ แต่ภาพเหตุการณ์ที่เห็นนี้เป็นผู้หญิงสองคนขับรถกระบะเข้ามาในวัดบุญชื่นชูอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีใกล้ๆกับ Workpoint เราเนี่ยนะ มายืมเครื่องครัวของวัดแล้วก็หายไปเลยทั้งคนทั้งหม้อ เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหก กุมภาพันธ์ประมาณสัก เก้าโมงครึ่ง พระก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ปากคลองรังสิตค่ะ เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง โดยแม่ครัวผู้ช่วยแม่ครัวของที่วัดนะนะเขาบอกว่า คือก็มีผู้หญิงสองคนเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนในพื้นที่ขับรถกระบะมาบอกว่าขอยืมเครื่องครัวที่วัดหน่อย ถามว่าจะนำไปใช้งานอะไร ผู้ก่อเหตุอ้างว่าไปใช้งานผูกข้อมือในหมู่บ้าน แต่ไม่ต้องนิมนต์พระนะ ไม่ไม่เอานะ เอาแต่เครื่องครัวไปอย่างเดียวนะอ่ะเขาก็ไม่ได้ผิดสังเกตอะไรนะคะ เดี๋ยวฟังหน่อยละกันเสียงผู้ช่วยแม่ครัวเขาเล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุให้ฟังค่ะ
คือพี่ก็หันหันกลับไปมองที่รถเนาะซึ่งลักษณะของที่เขายืมอ่ะมันผิดปกติมันผิดปกติอยู่แล้ว มันมีแต่หม้อใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยซึ่งพี่มองไปมันผิดปกติอยู่แล้วเพราะตามหลักแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีพวกอาสนะมีแก้วมีถ้วยมีชามมีถาดใช่ใช่ใช่ที่จะต้องเอาไปใช้เลี้ยงแขกเลี้ยงอะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งพี่มองไปแล้วมันไม่ใช่ไงงานอะไรแล้วอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่หมู่บ้านสุภาลัย
พระอมรพระลูกวัดซึ่งเป็นคนที่ให้ผู้ก่อเหตุยืมเครื่องครัวเนี่ยค่ะบอกว่าอนุญาตให้เอาเครื่องครัวขึ้นรถไปเนี่ยจริงๆแล้วก็ลงชื่อก่อนทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ทีนี้พอโทรไปถามที่หมู่บ้านที่ผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าจะจัดงานเนี่ยนะหมู่บ้านเขาบอกว่าไม่มีการจัดงานนะแล้วก็ติดต่อผู้ก่อเหตุไม่ได้ด้วยโดยผู้ก่อเหตุที่นำไปมีหม้อแกงสิบเอ็ดใบหม้อหุงข้าวหนึ่งใบครกหนึ่งใบ รวมมูลค่าความเสียหาย สองหมื่น บาทคุณผู้ชมหม้อไหจานชามเนี่ยมันมันมีมูลค่านะแล้วเอาไปเป็นสิบ สิบแบบนี้นะคะมันแล้วมันเป็นหม้อแกงขนาดใหญ่ พระอมรบอกว่าที่ผ่านมาญาติโยมก็มาที่วัดมายืมได้ยัดเออวัดก็อนุญาตแต่ถ้ายืมลืม <laughs> หรือยืมไปแล้วหายไปแบบนี้มันไม่ได้นะฟังหน่อยนะคะ
มันกะทันหัน
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คือไปเลย
ใช่ กะทันหันเลย อะไรอย่างเงี้ย อาตมาก็เลยตั้งหลักไม่ทัน อะไรอย่างเงี้ย ก็มารู้อีกทีก็ตอนยกโยมป้าพวกญาติโยมนี่เขาก็บอกว่าลองโทรอะไรอย่างเงี้ย คนนู้นคนนี้เขาจะมายืมเขามีงานมีอะไรอย่างเงี้ย อาตมาก็ ก็อยากจะ
ก็จะให้ไป
ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยเลย เรา เราก็ หวังดีอะนะอาตมาก็หวังดีว่าเออคนนี้คนนี้อ่าเราก็ไม่ใช่ว่าคนเราเขามาทำอย่างนี้มันก็เหมือนว่าเวรกรรมเขาอะเนาะทางวัดน่ะก็ไม่ได้คิดว่าอะไรมากมายก็อยากจะเอาของมาคืนเพราะมันจะแบบไงอะคนชาวบ้านคนอื่นเขาจะได้มายืมของได้อะไรได้อะไรอย่างนี้ไงเราก็ไม่เจาะจงไม่คิดว่าจะให้มีเรื่องมีราวมีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาเอาของมาคืนมันจะได้ไม่เป็นเป็นกรรมเป็นบาปกับเขา
จะได้ไม่ต้องเป็นกรรมเป็นเวรเป็นบาปต่อคนก่อเหตุด้วยนะคะ มีข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุสองคนนี้เนี่ยเขาไปที่วัดโพเลื่อนอำเภอเมืองปทุมธานีมาก่อนด้วยค่ะ แต่ที่วัดโพเลื่อนเขาขอบัตรประชาชนไว้สงสัยคงไม่เอาอ่ะกลัวจะเป็นหลักฐานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยมาก่อเหตุที่วัดนี้แทนเอาเดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะคะ ตามตัวมาให้ได้ค่ะ
ที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเนี่ยมีชาวบ้านนะฮะเดือดร้อนอันเนื่องมาจากว่าลานมันเนี่ยเขาทำฝุ่น พอไปตักมันปั๊บขึ้นรถปั๊บฝุ่นมันก็คลุ้งเจอลมพัดมาเนี่ยก็พัดใส่ชาวบ้านชาวช่องนะครับบ้านเรือนต้องล้างเป็นประจำเลยบางคนเขาบอกว่านะฮะมีอาการแพ้รุนแรงนะครับอ้าวนี่เขาก็ร้องเรียนนะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปร่วมกันไปตรวจสอบชาวบ้านบ้านฮวกหมู่ที่สามตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาได้รวมตัวกันร้องเรียนผ่านสื่อนะครับกรณีที่ลานรับซื้อผลผลิตการเกษตรก็คือลานมันเนี่ยมีฝุ่นละอองจากการขนย้ายมันสำปะหลังตากแห้งฟุ้งกระจายในช่วงของเดือนสองเดือนที่ผ่านมานายสุริยาสมแก้วตัวแทนชาวบ้านนี่บอกว่าลานรับซื้อผลผลิตการเกษตรแห่งนี้ก่อตั้งมากว่าสิบปีแล้วได้มีการพูดคุยและก็แก้ปัญหากันมาเป็นประจำแต่ว่าหนึ่งช่วง
อืม
หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาปัญหาฝุ่นนี่มันหนักมาก เพราะเวลาเวลาตักมันสำปะหลังตากแห้งขึ้นรถพ่วงเนี่ยฝุ่นก็จะฟุ้งนะฮะแล้วก็จะปลิวเข้าใส่บ้านเรือนของชาวบ้านนี่นะครับบางหลังมีฝุ่นเกาะรอบๆจนต้องล้างทุกวันบ้านบางหลังเนี่ยไม่สามารถซักผ้ามาตากแดดได้ตามปกติหรือชาวบ้านบางรายก็เกิดอาการแพ้อย่างหนักจึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเรื่องนี้หน่อยขณะที่นายอนุศาสตร์สุริยานะครับกำนันตำบลภูซางบอกว่าเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เรียกทั้งสองสองฝั่งมีทั้งชาวบ้านและก็เจ้าของลานมันเนี่ยมาพูดคุยกันทำข้อตกลงกันแก้ไขปัญหากันนะครับแต่ก็ยังพบว่ามีการกระทำผิดอยู่ก็เลยประสานไปยังอบตภูซางและก็ทางอำเภอมาตรวจสอบล่าสุดทางนายอำเภอนะนายอำเภอภูซางและก็นายกอบตภูซางเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็มีการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ได้แนะนำให้เจ้าของลานมันเนี่ยนะครับแก้ไขปัญหาโดยด่วนและก็แจ้งให้ย้ายการเรียกว่าตากมันเนี่ยนะครับเวลาจะเก็บเนี่ยให้เอาไปตักในโกดังได้ไหมนะครับที่มีหลังคาไม่มีลมพัดผ่านแล้วก็ให้มีการติดสแลนกัดฝุ่นนะครับเนี่ยกันฝุ่นรอบกำแพงแล้วก็ให้ฉีดน้ำดักฝุ่นด้วยนะครับหลังจากนี้ก็บอกว่าเอาจะติดตามการแก้ไขกันต่อไปนะครับ
ทุกชาวบ้านเรื่องนี้ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยเกาหัวแกรกๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองคิดภาพตามนะ เขามีการสร้างท่อระบายน้ำเสีย แต่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ตรงกลางท่อระบายน้ำ
อืม
คำถามคือแล้วน้ำมันจะระบายไปได้ยังไง มีเสาอยู่ขั้นกลางแบบนั้นนะคะคุณผู้ชม นักข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะ ที่บริเวณซอยตาดแคนเจ็ด ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ท่อระบายน้ำที่แปลกกว่าที่อื่น เพราะมีเสาไฟฟ้าโผล่กลางท่อประมาณ สาม จุดด้วยกัน เอ แล้วน้ำมันจะไปยังไง แล้วทำไมมันไปปักอยู่อยู่ขั้นกลางแบบนั้นนะคะ
ฮะ
นี่ใช้วงเงินก่อสร้าง สี่แสนสองหมื่นสามพัน บาท อืม นี่เห็นไหม มันขั้นกลางอยู่แบบนี้ แต่ถ้าคนขับผ่านไปผ่านมาก็มองไม่ออกอะ แต่พอถ้าไปสังเกตใกล้ๆ เออ ทำไมมันปักอยู่ในจุดที่แปลกๆนะคะ ถามทางนายช่างวิศวกรโยธาเทศบาลเมืองมุกดาหาร นายธวัชชัยเมืองโคตรมีคำตอบค่ะ
มีต้นนี้ที่ว่าขวางทางรางระบายน้ำเลย
ครับ
ทางทางผู้รับเหมา ก็เลยก็รอไม่ได้เพราะว่ากว่า ทางทางเทศบาลก็กำลังดำเนินการขอให้ทางการไฟฟ้าย้ายเสาออก
อืม
ให้มันพ้นแนวของรางระบายน้ำ
ครับ
นะครับ คราวนี้ผู้รับเหมาเขาก็ต้องทำงานเพราะว่าเวลาในสัญญาเขาเดิน
ครับ อา ครับ
เขาก็จะทำมาก่อนแล้วก็ จะเป็นลักษณะการทำท่อเบี่ยง
อ๋อ
เป็นท่อเบี่ยงหลบ
ครับ
เสาไฟฟ้าต้นนี้เป็นการชั่วคราว
ครับ
จน เพื่อให้น้ำมันไหลไปได้ก่อนแล้วก็เมื่อการไฟฟ้า มาย้ายเสาต้นนี้หรือมีแล้วค่อยตัวนี้ก็จะมาทำต่อให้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 สวยงามน้ำแนบไปกับถนนเพื่อรับ
อา
อ๋อ เพราะอย่างนี้คุณผู้ชม ถนนมันมีความคับแคบ ผู้รับเหมาก็เลยสร้างรางระบายน้ำซึ่งมีลักษณะเบี่ยงอ้อมเสาไฟไปก่อน จนกว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะมาย้ายเสาไฟออก จากนั้นผู้รับเหมาก็จะแก้รางระบายน้ำให้เป็นไปตามแบบงานก่อสร้าง ก่อนที่ผู้ว่าจ้างจะเซ็นรับงาน ซึ่งจะเซ็นรับงานก่อสร้างภายในเดือนเมษายนนี้ อยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจรับงานนะคะ เอ๊ะ มันก็เท่ากับทำงานสองรอบสิ หรือไง เออ ใช่ไหมมันต้องวัดก่อนหรือต้องค่อยเทไหม ถ้าอย่างนี้มันเหมือนทำงานสองรอบนะ ทำเสร็จแล้วก็มาแก้ ไม่รู้อันนี้น้องตั้งข้อสังเกตนะคะ <laughs> แต่เขามีชี้แจงมาแล้วแหละเหตุผล
ก็ผู้รับเหมาเขาก็ทำตามหน้าที่เขา
อืม
นะครับ ส่วนจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่สนหรอก
ค่ะ
ผู้รับเหมาเนี่ยก็ทำตามเส้นนี้
อืม
ส่วนคนแก้ไขเอาก็มาแก้ไขกันต่อไป
<laughs> โหมันเป็นซะแบบนี้เสียดายตังค์แทน
เออ เออมันเป็นแบบนี้บ่อยๆนะฮะเสามันมาก่อน
ค่ะ อืม
แต่ว่าไอ้ท่อระบายน้ำมันมาทีหลัง มันมาแนวนี้ก็ต้องไปแนวนี้ ส่วนปัญหามันจะเกิดยังไงผู้รับเหมาบอกไม่สน
เออ
หน้าที่ผมคือทำท่อระบายน้ำให้แก้ไป
<laughs> คนแก่ก็ให้แก่ไป โธ่
ไปที่สีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณยายพังงะ เจองูฮะจงอางเนี่ยสามเมตรบุกบ้านเออนี่คุณยายนี่เกือบเป็นลม ดูภาพนะครับ หน่วยกู้ชีพจากเทศบาลตำบลทุ่งใสไปช่วยเหลือคุณยาย นะคุณยายบุญศรีชัยพงษ์เนี่ยเจ็ดสิบห้าปีแล้ว คุณยายเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีงูจงอางตัวใหญ่นะฮะเนี่ยตัวเคืองเลย เลื้อยเข้ามาในบ้าน อยู่ที่หมู่ที่สองตำบลทุ่งใสที่ว่าเนี่ย นะครับหน่วยกู้ภัยก็ไปผู้ที่เชี่ยวชาญในการจับงูก็ไปไอ้คนถ่ายก็กลัวนะเนี่ยถ่ายอยู่ข้างหลังคนจับยังไม่เห็นตัวงูนะนี่คนถ่ายกลัวเหมือนกันอยู่ห่างๆว่าอย่างนั้นเถอะนี่มันซุกอยู่ในบริเวณกองไม้เนี่ยอ้าว
อา นั่น นั่นดึงออกมา โอ้โฮ
ลากคอออกมาจงอางนะครับเนี่ยตัวใหญ่มับเข้าให้เนี่ยจับคอมา
อื้อฮือ
นี่นะครับ คุณยายเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าขณะนั่งอยู่ในบ้านหมาที่เลี้ยงไว้มันก็เห่า เห่าเนี่ยกันโชคอย่างแรงว่าอย่างนั้น นะออกมาดูอ้าวหมากำลังเห่าไล่งูจงอางตัวเนี้ย นะครับเลยรีบเข้าเข้าบ้านเลยโทรศัพท์แจ้งลูกแจ้งหลานเนี่ยบอกว่าอ้าวนะครับมาจับงูหน่อยครับเข้าใจว่าเนี่ยนะฮะมันร้อนจัดไงงูก็คงจะมาหาน้ำกินว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับอ้าวว่าหน้าร้อนงูก็มาหาที่เย็นๆอยู่นะ อ่าขอระวังหน่อย
<chuckles> เดี๋ยวฤดูฝนก็มาหาที่หลบฝน
อ่าก็หลบฝนนะ
อะไรแบบนั้นนะคะ
ฤดูหนาวก็มาหาที่อุ่นๆฤดูร้อนก็มาหาน้ำกิน
มาทุกฤดู
มาหาที่เย็นๆนะ
ค่ะ
ครับ